เป็นใครก็สามารถปฏิบัติตามได้ เพราะการปฏิบัติทานศีลภาวนานี้ไม่กำจัดว่าจะต้องเป็นหญิงหรือเป็นชาย เป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ เป็นพระหรือเป็นฆราวาส เพราะว่าใจของคนเราทุกคนเหมือนกัน มีความสามารถที่จะทำทานได้ มีความสามารถที่จะรักษาศีลได้ มีความสามารถที่จะนั่งสมาธิได้ มีความสามารถที่จะใช้ปัญญาได้ ดังนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำใจของตนเองให้เป็นนิพพานขึ้นมาได้ ดังนั้นไม่มีเหตุผลอันใดที่จะมาห้ามทุกคนไม่ให้ไปถึงนิพพานได้ สิ่งที่จะห้ามได้ก็คือความไม่มีศรัทธาไม่เชื่อ หรือความเกียจคร้าน ความเสียดายกับความสุขต่างๆที่ยังที่ยังติดอยู่ ยังเสียดายเงินทองอยู่ ยังไม่อยากเอาไปทำบุญ ยังอยากเอาไปเที่ยว ยังออกไปกินไปดื่มไปซื้อของฟุ่มเฟือยต่างๆอยู่ ถ้ายังมีความอยากเหล่านี้อยู่แล้วตัดไม่ได้ก็จะไม่มีวันที่จะไปถึงพระนิพพานได้ แต่ถ้าเชื่อแล้วทำตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนได้ ไม่เสียดาย เพราะเชื่อว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะดีกว่าความสุขที่ได้จากพระนิพพาน ถ้าเราเชื่อตรงนี้แล้วเราทุ่มเทชีวิตจิตใจกับการปฏิบัติได้ไปถึงพระนิพพานกันอย่างแน่นอน